ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็สิได้โทรสัมภาษณ์คุณแม่ท่านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะซึ่งคุณแม่ท่านนี้เนาะค่ะได้ส่งเลขให้แอดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเขาคักเขาแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยแอดเหลือใจหลายเบิดความสิเว้าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปสัมภาษณ์คุณแม่ท่านนี้เนาะค่ะซึ่งเพิ่นส่งเลขมาให้แอดสองงวดแล้วก็เข้าทุกงวดเนาะค่ะแต่ว่าแอดผัดมักหลายสองสามค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ได้สนใจเลขตัวอื่นเลยล่ะค่ะพี่น้องก็ซื้อแต่ตัวนี้แหละค่ะเนาะบัดนี้คุณแม่เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะถูกเทิงสามตัวสองตัวเพิ่นที่สำคัญเพิ่นส่งมาให้แอดตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บุญมีแต่กำบังเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดก็บ่พลาดเนาะค่ะที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านเนาะค่ะค่ะพี่น้องคะบัดนี้เฮามาไปสัมภาษณ์คุณแม่เลยค่ะ ว่าเพิ่นได้โตใดงวดนี้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องบัดเฮาสิเอามันสิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะ คุณแม่คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพอ
อ่า
พอดีแอดแอดตามตัวดีตัวเด็ดฝากพี่น้องค่ะ คุณแม่คะเพราะว่าคุณคุณแม่ก็ส่งให้แอดตั้งแต่งวดหนึ่งห้าเก้าแล้วก็มา
อ๋อ
มางวดที่แล้วงวดเมื่อกี้นี้ช้ำใจมากค่ะ คุณแม่เห็นเลขที่คุณแม่ส่งให้แล้วอยากจะเป็นลมเลยแม่อู้ยเสียดาย
แล้วแล้วลูกกรทราบไหม คุณแม่แม่ไม่เคย ไม่ส่งให้ใครเลย นอกจากหลานหนึ่งคน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลูกนั่นแหละ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะอืมเอ้ยเสียดาย
ก็ ก็มันอย่างนี้นะ
ค่ะงวดงวดงวด
ก็คือ
ค่ะ ทวนทวนความไอ้หนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าให้ฟังหน่อยค่ะแม่
อ๋อหนึ่งห้าเก้านี่ มันเป็นหวยตามของของแม่นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่า อ่าของของอาจารย์แม่ ไอ้ของแม่ครูอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่ก็ตามตามแกอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอแม่ตามแกอยู่ไอ้ไอ้หนึ่งห้าเก้านี่แม่ตามอยู่ด้วย
ค่ะ
และเสร็จแล้ว มือมันพาไปอ่ะ
ค่ะ
ของของแม่ครูเก้าหนึ่งห้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมือเขาพาไปตัวเดิมมันก็เลยถูกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ ดี ดีใจด้วยนะคุณแม่เนาะ ค่ะ
ก็ก็ก็พอได้อยู่อ่ะไม่เยอะหรอกหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าเออเพราะว่าคุณแม่ไม่ไม่กล้าลงทุนอะไรเยอะ
ค่ะ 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 แล้วงวด งวดเมื่อกี้เนี่ยแม่เนาะทำไมมันมาแบบเต็ม เต็ม steam เลยอะแม่เต็มหมดทุกอย่างเลยอะ
ๆ <laughs> มันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เอ่อคือไอ้ห้าแปดแปดห้านั่นคือสูตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้คุณแม่ฝันฝันลักษณะว่าตอนฝันนะเราจำไม่ค่อยได้แต่ที่รู้ๆเขาบอกว่าหวยให้ให้ซื้อสามศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หวยจะออกศูนย์สามสามศูนย์
ค่ะ
แล้วก่อนแล้วเลยเลยเออแม่ก็คิดว่าก็เลยกล้าให้ลูกอ่ะ
ค่ะ เพราะว่ามั่นใจ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ มั่นใจเนาะแม่เนาะ
อ่าค่ะรู้สึกว่ามั่นใจเพราะถ้าแม่ฝันส่วนมากตามสองงวดมันก็จะเข้าอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
คุณแม่หายใจแรงนิดนึงไม่เป็นไรนะเพราะว่า <laughs> มันมันเป็นมันมีโรคประจำตัวคือหอบ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อค่ะคุณแม่ค่ะพูดเอ่อค่ะคุณแม่พูดช้าๆได้ค่ะเพราะว่า
<laughs> ได้นะคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วทีนี้
ค่ะ
แล้วทีนี้แต่ถามว่าแม่เอามาจากไหนก็เอาตัวที่คำนวณน่ะมาใส่
ค่ะอ๋อ
แล้วแล้วก็เลยส่งให้ลูกเลย
ค่ะอ๋อมันก็เลย
นะคะ ก็กะว่าแค่ให้ค่ะแล้วพอดีเห็นไหมคะแม่ฝันว่าเขาเขาบอกว่าหวยออกสามศูนย์แม่ก็เลยเอาแปดไปใส่ <laughs> มันก็เป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่า
อือฮึ
ไอ้ตัวแปดนี่คุณแม่ก็คำนวณได้แปดก็เลยเอาแปดมาใส่เนาะแม่เนาะ
ค่ะคำนวณได้ห้ากับแปดเลยแบบว่าดวงมันจะได้อะแม่ก็เลยตัดสินใจเอาแปดใส่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หลักหน่วย
ค่ะ
<laughs> นะคะแล้วก็เอ่อก่อนหวยจะออก
อืม เขียนมา
สองวันมั้งคะ
คืออะไร
ถ้าแม่ฝันตอนสักตีสามตีสี่เนี่ย
ค่ะ
หรือเกือบสว่างเนี่ยเข้าแน่นอนเลขสามมาตัวขาวเลยตัว
อ๋อ อ๋อ
ตัวใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรส่วนมากจิตใจเราบริสุทธิ์แล้วเราก็สวดมนต์บ้างอะไรบ้างทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ให้เด็กให้อะไรอย่างนี้แม่ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราฝันดีก็ควรบอกก็บอกลูกคนเดียวไม่ได้บอกใครเลย
อืม
แล้ว
อืม
อ่า แล้ว อ่า พ่อเขาก็ฝันดีด้วย พ่อเขาฝันว่าเขาได้กอบเงินมากมาย
ค่ะ ค่ะ
อ่า มีมีคนเอาเงินมาให้
ค่ะ
แล้วเขามาขอพ่อบอกว่าไม่ได้เงินนี้ มันเป็นเงินของพ่อเงินเยอะแยะมากเลย คุณแม่ก็เลยมั่นใจเลยกล้าส่งให้ลูก
อืม
ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ส่งแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่ากลัวผิดอีกกลัวพลาดอีก
อ๋อ ค่ะ เนาะ ค่ะ ค่ะ
ของแบบนี้เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณแม่ค่ะ
ส่วนงวดนี้
อืม
แม่ก็คำนวณแล้วก็ส่งไปให้ลูกแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะหนูหนู
หรือว่าจะให้
ค่ะ หนูลอก
หรือว่า
หนูลอกไว้แล้วแม่ให้เราเราจะได้บุญด้วยกันเนาะแม่เนาะถ้า เอฟ ซี ถูกมีโชคมีอะไรเราก็เป็นบุญของเราได้แบ่งปันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แล้วก็แม่คิดว่าถ้าเกิดว่าแม่มีฝันดีอีก หรือว่าคงจะมาในเรื่องฝันแล้วล่ะ เพราะคำนวณแม่ก็ได้แค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะอ๋อเลขคำนวณ
ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
มีมีเท่านี้นะคะ
ค่ะแล้วทีนี้
แล้วก็งวด
งวดนี้ถ้าคุณแม่ฝันดีหนูก็จะตามเดี๋ยวถ้ายังไงส่งซิกมาทางไลน์เหมือนเดิมนะแม่เนาะแล้วถ้าแม่สะดวก
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
ถ้าแม่สะดวกวันไหนหนูก็จะขออนุญาตคุณแม่อัดคลิปฝากพี่น้องด้วยเนาะแม่เนาะค่ะ
ได้ ได้ค่ะได้ได้ได้
อืม
แต่คุณแม่ขอว่าอย่า
อืม
อย่าเอาชื่อแม่ออกแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะค่ะหนูเอา
ถ้าเสียงก็ได้
ค่ะหนูเอาแต่ฉายาเด้อคุณแม่เด้อค่ะ
<laughs> ตั้งว่ายังไงนะคะ ตั้งว่ายังไงนะคะ
เซียน เซียนแม่นยำคุณแม่เซียนแม่นยำ
อ๋อลูกพร
<laughs> ค่ะ
แม่แม่ไม่ถ้าพูดมันก็เหมือนว่า พอของออกมาแล้วผ่านมาแล้ว ก็ชอบมาคุยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
มีงวดเจ็ดเก้าอ่ะ
ค่ะ
เลขเก้านี่แดง แดงมาตัวแดงเลย แล้วเลขเจ็ดนี่จะเป็นตัวสีฟ้า
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ติดตามกัน
ค่ะคุณแม่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแล้วไอ้งวดที่ฝันน่ะ มันไม่ออก พอมางวดต่อไปมันก็ออก
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ อ่าแปดห้าอีก แต่แต่ถ้าคุณแม่ฝันใกล้ๆสว่างแล้ว
ค่ะ
รู้สึกว่าจะได้อะค่ะลูก
ค่ะ
แต่คุณแม่ไม่กล้าซื้ออะไรมากมายเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะ
สุขภาพก็ไม่ค่อยดี
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวพอเราพอเราเออถ่ายทอดไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วยกันท่านอาจจะมีโชคมีอะไรเราก็ได้บุญด้วยเนาะแม่เนาะ
<laughs> ได้ค่ะ อันนั้นแม่อนุญาตนะคะ
ค่ะ ค่ะเสริมเสริมบารมีไปด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แล้วก็เลขเนี้ย โอ้เมื่อวานเนี่ย หลานดีใจมากเลย ไปที่ส่งให้ลูกดูอะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้หลาน
ค่ะ
แล้วหลานเขาก็ถูกลอยบนวิ่งบนวิ่งล่างถูกอู้ถูกเยอะแยะเลยถูกทุกตัวที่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 ของที่แม่ส่งไปให้โอ้เขาดีใจ
โอ้ ค่ะ
แม่ก็ดีใจด้วยกับเขาเนี่ย
ค่ะ ไม่ดีใจได้ไงพรพอพอพอคุณแม่ติ้งมาตอนหวยออกนะคุณแม่พรไปดูคุณแม่ส่งมาให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะพรแบบโอ้ยอยากจะเป็นลมคุณแม่เอ้ยพรน่ะเสียดายเสียดายมากๆค่ะค่ะ
แล้วมัน ค่ะ อืม แล้วทีนี้งวดนี้ไม่รู้มั่นใจอะไร ส่งไปอีก แต่แม่ไม่ได้คอมเมนต์ไปว่า ส่งมาให้ลูกดูนะ
ค่ะ
อันนี้ แต่ลูกก็เห็นนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเออเราไม่ได้ไปเอาเลขใครมา
ค่ะแล้วก็
เลขเราเอง
ค่ะคุณแม่คะแล้วมันก็ไม่ไม่เหมือนใครด้วยเลขเลขหนีเลขดังหมดเลยอะแม่ที่แม่ส่งมาให้น่ะมันเป็นเลข
นี่
ใช่ใช่
เลขที่ไม่ไม่ดังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่แต่ตัว
โอ้
อืม
อ่าพูดค่ะแม่ฟังอยู่
ค่ะแต่ตัวที่คุณแม่เด่นมาให้นี่มันจะไม่ไปติดกับเลขดังนะคะคุณแม่แต่มันจะมีดังแค่แค่ไอ้สามแปดกับแปดห้านี่มันมันก็ติดแค่หางเดียวแต่ไอ้ที่ติดแปดห้ากับสามแปดแต่ไอ้ที่สามสามศูนย์ศูนย์แปดนี่มันไม่มันไม่ติดเลยค่ะคุณแม่แล้วเลขเขาไม่ได้อั้นไม่ได้อะไรเลยแม่เลขตัวเนี้ย
ค่ะ
อืมโอ้ก็เสียดายค่ะแม่เสียดายนี่ถ้าหนู
นี่ที่ที่
ถ้าหนูบุญมีสักหน่อยนะหนูแทนที่สรุปโค้งสุดท้ายหนูน่าจะเอามาแบ่งปันมั่งหนูหนูไปชอบแต่ไอ้สองสามสองสามนั่นแหละแม่หนูก็เลยโอ้บุญไม่ถึง
ไม่ โอ้เดี๋ยวนะคะลูกไหนๆเราก็คุยกันแล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้สรุปโค้งสุดท้ายเนี่ยแม่ติดตามหนูอยู่นะแต่แม่หาหนูไม่เจออ่ะ
อ๋อหนูไลฟ์สด
ส่วนมากสรุปวันไหน
วันวันก่อนหวยออกตอนเช้าตอนเช้าค่ะแม่
ไลฟ์ ก่อน อ๋อก่อนไลฟ์สด
ไลฟ์สด
คราวหน้านี่ลูก
อืม
ลูกช่วยช่วยไลน์มาบอกแม่หน่อยได้ไหมแม่จะอยากแม่จะดูแม่จะได้เออคอมเมนต์แม่จะได้
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ
ไม่ ไอ้ค่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแม่อยากดูสดๆนะคะส่วนมากดูก็มันเป็นเทปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะได้ได้ อ๋อค่ะได้ได้ค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยววันหวยออกหนูจะมาสรุปโค้งสุดท้ายประมาณเก้าโมงอะค่ะแม่สมมติว่าวันที่สิบเจ็ดเนาะ
อ๋อ
สิบเจ็ดนี้หนูจะสรุปโค้งสุดท้ายประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเหมือนเวลาตอนเนี้ยที่คุยกับคุณแม่อยู่จะประมาณนี้แหละค่ะแม่
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วเมื่อกี้ก่อนที่ลูกจะโทรมาคุณแม่ก็นั่งดู
ค่ะ อ๋อ
ที่ที่เมื่อวานนี้ที่ที่คุณแม่ไปที่ลูกไปหาปู่
ค่ะ
สี่ศูนย์นะคะ
ค่ะค่ะแม่ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ก็นั่งดูอยู่เนี่ยนั่งดูแล้วลูกก็โทรเข้ามา
อ๋อค่ะค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
แล้ว แม่ก็แม่จะตามทุกคลิปอ่ะ
ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณมากๆแล้ว
แต่ แต่แต่คลิป ที่ ก่อนๆนู้นนะ
ค่ะ
เสียงมันไม่ค่อยดังนะคะแต่วันนี้รู้ที่ที่แม่ดูเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ที่คุยกับหลวงปู่
ค่ะ
รู้สึกว่า
จะโอเคแล้วใช่
เสียงชัดแล้วค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
โอเคแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวถูกหวยงวดนี้แหละแม่จะ ถอยโทรศัพท์ใหม่จะเอาแบบแจ่มๆเอาแบบเสียงที่มันมันดูดเสียงได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวงวดนี้แหละถ้าถ้าหนูไม่ทิ้งเลขคุณแม่นะถ้าหนูเอาเลขคุณแม่มาซื้อเนี่ยหนูก็จะได้แล้วโทรศัพท์ใหม่เนี่ยแม่มันจะได้หลายเครื่องด้วยนะเนี่ย
แต่หลาน
อืม
หลานแม่ได้เยอะมากเขาก็กำลังจะไปบวช
อืม
แฟนเขาที่ อ่ายะลามั้งเขาก็บอกอุ้ยรอดแล้วก็ดีใจที่ได้เลขตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะโอ
แล้วเขา
้
มีคือพูดง่ายๆว่ามีเงินนั่งเครื่องแล้วอะค่ะ
ค่ะโอ้ยหนูก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยโอ้สาดีใจกับหลานด้วยเนาะค่ะคุณแม่งวดนี้เราเอาใหม่เนาะแม่เนาะอ่ะ
ค่ะได้ค่ะถ้า รับปากว่าถ้าว่ามีตัวอะไรเด่นๆหรือว่าได้ฝันได้อะไรอีกก็จะจะเล่าให้ฟังนะคะจะทักไปในไลน์ ดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะเพราะว่าลูกก็จะคุณแม่ก็จะได้พักผ่อนด้วยเพราะว่าเสียงอาจจะเหนื่อยเนาะแม่เนาะถ้าพูดติดติดกันนานๆค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องป้องปายคะนี่คุณแม่เนาะค่ะเพิ่นส่งให้แอดเนาะค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะบุญมีแต่กำบังเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แอดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่บ่ได้ลง คลิปนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งคุณแม่เพิ่นก็งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าห้าเก้าบัดนี้ที่นี่แอดก็เลย สรุปแล้วก็คือว่าตอน งวดที่แล้วคือว่าแอดมั่นใจเลขปู่กระเบื้องแตกเข้าเต็มร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เลย ใจมันก็เลยอยู่ตรงนั้นเลยเนาะค่ะพี่น้องจังได๋ก็สิถูกให้ถูกด่าในคลิปนี้แอดก็ยอมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิ ตามต่องวดต่อไปเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องถ้าบุญเฮามีคิดว่าต้องได้กับคุณแม่เพิ่นอีกเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แอดหลายเทื่อแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็อ่านแล้วก็ ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องก็คือว่าแบบใจมันสองสามเก้าเจ็ดหนึ่งโยงเสียเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยเป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะจังได๋แอดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องป้องไปหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้แอดก็สิบ่พลาดคือกันค่ะพี่น้องแอดก็สิติดตามมาฝากมาตอนเนาะค่ะอันนี้ที่เพิ่นส่งให้แอดแต่วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะคุณแม่ค่ะเอ้ยท่านผู้ชมค่ะท่านกราบขอโทษขออภัยค่ะ คุณแม่ส่งให้มาแต่วันที่ยี่สิบหกค่ะ เพราะว่าส่งในไลน์นะคะ ผู้ใดอยากเบิ่งทักไลน์ส่วนตัวมาแอดสิแคปหน้าจอว่าเพิ่นส่งมาวันที่ยี่สิบหกแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแอดมีหลักฐานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแอดบุญบ่มีพี่น้อง สรุปบุญบ่มีนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อันนี้ให้มาต่องวดนะคะคุณอันนี้เป็นคำนวณของคุณแม่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ เลขวิ่งบนเนาะค่ะ เด่นที่เด่นเด่นที่สี่กับศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะสองตัวบนล่างเนาะค่ะสี่หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงสื่อกลาง หรือว่าเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะสำหรับเลขงวดนี้เนาะค่ะใกล้โค้งสุดท้ายแอดตามฝากแท้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็คิดว่าเฮาก็สิดวงสัมพันธ์กันก็คิดว่าสิมีโชคมีชัยกับคุณแม่เพิ่นเป็นอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอให้โชคดี มีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ